ยาย่าจ๋า ยาย่า กินน้ำยังอ่ะน่ะ ฮะ ลูกก็กินอาหารแล้วก็ไม่ยอมไปกินน้ำเลยทุกครั้งเลย ลุกขึ้นไปกินน้ำก่อนแล้วค่อยมานอน เข้าใจไหมลูก พรุ่งนี้แม่จะไป คุณน่ะแม่จะไปอุดรมันไปกับแม่ไหม ฮะ ไปกับแม่ไหมลูก ฮะ ไปไหมหรืออยู่บ้าน อยู่บ้านไหมลูก ตาแป๋วเลยน่ะ จ๊ะเอ๋ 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 <laughs> คนไม่มีดั้งตัวนี้ <laughs> ได้เลขมาไหมพี่พ่อแม่พี่น้องเฮามาเบิ่งกันเด้อบัดนี้เด้อ มาเบิ่งตัวเลขกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งตัวเลขกันเด้อพี่น้องเด้อเอา พี่ลา เบิ่งตัวเลขกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งตัวเลขกันค่ะ ปูตาเกียงเด้อพี่น้องตาเกียงได้มาแล้วค่ะ ยายเกียงหรือว่าตาเกียงเพิ่นให้มา043เลขล่างเพิ่นให้42เด้อจ้า ตั้งจับคู่ให้มี04 03 43 42จ้า พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเลขปู่ย่าเฮาเนาะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าเด้อ ปู่เกียงเข้าเต็มๆเลยเด้อค่ะของปู่เกียง ของยายเกียงเนาะพี่น้องเนาะยายเกียง ยายเกียงก็เข้าเต็มๆ FC เพิ่นว่า ไอ้เอามาให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าน่ะอัน ไอ้ที่ผ่านมาที่เข้ามาแล้วเอามาเบิ่งเพิ่นว่า ก็มีหลักฐานชัดเจนเด้อค่ะพี่น้อง เนาะเนี่ยค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าเด้อพี่น้องตาเกียงเนาะ1771ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่ง อันงวดต่อไปพี่น้องบัดในงวดต่อไปนี่ตาเกียงเพิ่นให้มา043จ้ะ บัดนี้เฮาก็เบิ่ง ต่อไปเด้อพี่น้องบัดนี้ก็เป็นปู่เจ๊กค่ะ ปู่เจ๊ก แปลกเนาะอัน โทรศัพท์เครื่องนี้มันเป็นหยังเวลาเฮา ไลฟ์สดมันสิเป็นอยู่หรือว่าเฮาจับผ่านหน้ากล้องมันเป็นลายๆเลย <laughs> จ้ะ ปู่เจ๊กเพิ่นให้มาเด้อค่ะนะปู่เจ๊ก470นั่นล่ะค่ะ ที่นางไอ้ แล้วก็ล่าง47แล้วนางตัดให้ก็มี7มี47 40 70 7 47ค่ะพี่น้อง แม่ย่าไพลีเด้อค่ะ แม่ย่าไพลีเพิ่นก็เข้าเนาะ เฮาก็มาเบิ่งแม่ย่าไพลีงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าเด้อจ้ะเด้อแม่ย่าไพลี แม่ย่าไพลีเพิ่นก็เข้าจ้ะ แม่ย่าไพลีเพิ่นก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะ แม่ย่าไพลีเพิ่นก็เข้าแล้วนะ ปู่ศรีสุโธค่ะเพิ่นให้มาตามนี้เด้อพี่น้อง042แล้วก็04แล้วก็04 02 42ค่ะ พ่อปู่ศรีสุโธนะคะ งวดที่ผ่านมาแม่ย่าบางบทเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะ ปู่ย่าเฮาเข้ากระจุยกระจายได้เนาะพี่น้องเนาะงวดเมื่อกี้นี่โอ้ย เข้าทั้งปู่ทั้งย่า งวดนี้แม่ย่าบางบทเพิ่นให้มาแล้วเด้อจ้ะเด้อ815แล้วก็81เพิ่นให้มา หางเดียวหางเดียวเท่านั้นล่ะค่ะปู่ย่าเฮา งวดที่ผ่านมาบ่แม่ย่าบางบทเพิ่นเข้าเด้อจ้ะ7117เพิ่นมีเลขเท่านี้ล่ะทุกปู่ทุกย่าเลยเด้อค่ะเด้อจำไว้ เอาแล้วนำเพิ่นเนาะ งวดที่ผ่านมาอาม่าเพิ่นบ่ได้ให้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ได้ลงให้ วันนี้เพิ่นให้มาเด้อพี่น้อง อาม่าเพิ่นให้มางวดนี้เด้อค่ะให้เป็นงวดแรกเด้อหลังจากเพิ่นบ่ได้ให้โดนแล้วเนาะโอ้ยบ่ได้ให้หลายเดือนแล้ว6 7 8เดือนแล้วมั้ง งวดนี้เพิ่นให้670ค่ะแล้วก็47 67 60 70 74ค่ะบัดสิไปเพิ่นว่าสีแดงๆ42เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยเอาปากกาเขียนไว้เป็น42เนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้ให้เด้อพี่น้องเด้อ ปู่ต้นบกค่ะ271สิมาอีกบ่พี่น้อง1771พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะสิมาอีกบ่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย 271แต่74แต่ก็งามเลยเนาะบ่มาโดนแล้วเด้เนาะ74นางว่า เนาะ ต่อไปจ้ะต่อไปก็สิเป็นเลข ต่อไปก็จะเป็นเลขแม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะ เมื่อคืนนี้นั่งสวดอิติปิโส67จบค่ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปแล้วนี่นั่งก็สิสวดอิติปิโส67จบค่ะนั่งสิต้องสวดทุกมื้อ ตอนเช้า
ซื้อเลย Galaxy A14 ฟรี Samsung Charger มูลค่า
67ตอนแลง 67ค่ะ ตามคำมั่นสัญญาที่
390 บาท
ได้ให้ไว้นำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าคันอยากสร้างสวนธรรมให้แล้ว คันอยากสร้างสวนธรรมให้แล้วอยากสิหมดหนี้หมดสินเพิ่นว่าให้นางสวดอิติปิโสทุกมื้อ สวดเช้าสวดแลง67จบ ในคันสวดได้108จบแฮ่งดีเพิ่นว่านะ บาดนี้นางก็เมื่อคืนนี่ก็สวด ก็บ่โดนเด้ค่ะพี่น้องชั่วโมง ชั่วโมงกว่าค่ะ นางอายุ66เนาะ เพิ่นให้สวด67ค่ะเพิ่นบอกนางว่าจั่งซั้น เนาะ แม่ย่าศรีดาจันทร์งวดที่ผ่านมาก็เข้าเด้อพี่น้องนี่ค่ะงวดวันที่16 เมษายนค่ะ16 เมษา ค่ะ บาดนี้ สร้างว่า บาทนี้บาทนี้ซั่นนางว่าบาทนี้ <laughs> บาทนี้ค่ะเลข ปู่ย่าเฮา เหลือปู่ย่าไหนก็แล้วตั้งแต่เพิ่นสิลงเนาะปู่นาโคก็บ่มาโดนแล้ว แล้วปู่ เวสสุวรรณก็บ่เห็นมาเนาะงั้นน่ะ ปู่นาโคปู่เวสสุวรรณแล้วก็ พ่อปู่นาคินก็บ่เห็นมา ปู่นาคิน ต่อไปก็เป็นเลขปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะพี่น้อง ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ งวดที่ผ่านมา16 เมษายนของปู่องค์อาจย่าดอกไม้กับเขาเด้อค่ะนี่ค่ะเข้าที่1771ค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเนาะกันเนาะพี่น้องเนาะเฮามักเฮาก็ จังซื้อคันเฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องซื้อเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าจ้ะ มาเบิ่งงวดนี้ปู่ย่าเพิ่นสิเข้า และหลายท่านอีกบ่งวดวันหนึ่งเพิ่นเข้าทั้งปู่ทั้งย่าก็เข้าทั้งหมดห้าองค์ท่านเนาะห้าปู่ ย่ากับปู่รวมเป็นห้า งวดที่ผ่านมา ว้าย แม่นบ่ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง ได้มาจากไสนั่นก็ฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะฟ้าวให้พ่อแม่พี่น้อง ฟ้าวให้ทุกคนสิได้ฟ้าวไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ต้องซื้อหลายใบดอกค่ะพี่น้องซื้ออย่างละใบละใบก็ถือรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งนี่ก็เศร้าจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไข้เป็นหนาวก็หายป่วยหายไข้เลยล่ะยาวิเศษ ได้รางวัลที่หนึ่งนี่โอ้ย แม่นว่าย่างบ่ได้นอนติดเตียงอยู่คันเราไปซื้อสั่งเขาไปซื้อลอตเตอรี่มาให้ถือวันที่หนึ่งนั่งว่ามันย่างได้พุ่นแล้ว <laughs> ความดีใจเนาะพี่น้องเนาะอีหยังสิต่อการมีกำลังใจเนาะ ถ้ามีกำลังใจมันก็ลุกขึ้นไวโลดแล้ว หายแบบปิดทิ่มเลยแล้ว เอ้าแต่บ่เสียนางลองเบิ่งไปหยัง ลองเบิ่งเด้อบ่เสียนางสำหรับผู้ที่เพิ่นไอ้ป่วยติดเตียงลองเพิ่นให้เงินลูกเงินหลานไปซื้อเลขอันนั้นมาให้แม่แน่พ่อแน่อ้ายแน่จังซี่ คันมือหวยบัดเอามาให้เพิ่นแล้วบัดนี้มือหวยออกถือรางวัลที่หนึ่งนั่นนางว่ามันเลาลุกย่างได้พุ่นเด้ คิดว่ามานั่ง <laughs> ลุกย่างได้พุ่นแล้ว แต่ย่างไวพุ่นแล้ว <laughs> เนาะพี่น้องเนาะอ้าวได้ ของปู่ของย่าก็ได้มาขึ้นหมดแล้วเอ้า นี่ของไผนี่ โอ้ มักกะจัดเลยเด้อพี่น้องเอ้ยอย่ามัวซักซาเด้อ เอาให้แต่เวียงแต่เว้นไปนี่มักกะจัดเลยก็บ่ต้องเอ้า ไปไสล่ะเลข คือปิวแว่นไปจั่งใดเมื่อกี้ เลขปิวไปตัวนี้ <laughs> มันสิออกใบนี้บ่เนาะบัดนี้ <laughs> ปิวออกไปจังซั่นเนาะ เลขปู่งานญาติดอกไม้เพิ่นว่าให้รางวัลที่หนึ่งพี่น้องไปหาเบิ่งเด้อจ้า เอากันนะมันออกตัวนี้มาโอ้ยไปหาซื้อว่าบ่ได้ใส่ใจฟังเพิ่นเว้าอยู่หั่นบ่ได้ใส่ใจสิว่า ได้ละรางวัลที่หนึ่งออกแบบนี้มาแล้วสิเสียดายนะ เนาะพี่น้องเนาะ เลขออกวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยออกไปออกมาก็เลยบ่นั่น เลขออกวันอังคารตัวนี้พี่น้อง ขอทุกท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อ